สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ว่าจะเป็นคนดูภาคใต้ภาคอีสานภาคกลางหรือภาคเหนือนะครับ ก็ขอสวัสดีคนดูที่น่ารักอีกรอบนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง CHAKKAWAT เหมือนเดิมเลยนะครับผมแม็ก CHAKKAWAT นะครับ
โค้ชเอกลินครับ
แล้ววันนี้เรามาเสนอเมนูครับคุณโค้ช
มาม่าน้ำเงี้ยว
มาม่าน้ำเงี้ยว
น้ำมาน้ำเงี้ยว
ครับผมประมาณนั้น
ภาษาใต้
มาม่าน้ำเงี้ยวนะครับแต่ไม่ใช่เส้นขนมเส้นนะครับเป็นเส้นมาม่าครับเพราะว่าเส้นขนมเส้นหมดครับวันนี้
ครับ ครับ
ก็เลยต้องประมาณนี้แหละครับ มา ลุยกันเลยบ่เนาะ
มา
เริ่มเลยเนาะคนดู อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมกับเพื่อนด้วยนะครับทุกคนมา เริ่มครับ จวด ไป คำแรก
คำที่หนึ่ง
คำที่หนึ่ง
คือแปลว่าอะไรคำที่หนึ่ง
โอ้เดี๋ยว คำที่วันไง
คำที่วัน
คำที่วัน เส้นมาม่าก็บ่เคยกินนะครับน้ำเงี้ยวมาม่านี่ก็บ่เคยนะครับข้างแรกนะฮะ
<laughs> ครั้งแรกในชีวิตอะจึงกลัว
ก็เลยจะเป็นเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กก็จะล้ำกว่าเนาะ ตอนนี้ก็อาจจะล้ำเหมือนกันนะเนาะ ไปครับทุกคน มากินด้วยกันครับ
ชน
ชน
โช โฮ
เสียงอย่างนั้น
เสียงวะ
มาครับ
สีโป้เข้านี่
ตากล้องยิ้มละตั้งหลังกล้อง
รสชาติ
ใส่พริก หนักขนาดนะครับ ก็ผมมักเผ็ดเนาะ แต่ก่อนผมก็มักเผ็ดเหมือนกันเนาะ แล้วเรียบร้อยครับเกมครับเข้าโรงพยาบาล ใส่ติ่งครับแตก
สุก
ก็เลยพาเรียบร้อยก็นี่ก็กินเผ็ดสบายแล้วครับทุกคน โอ้ยอย่างตกนะ
เฮ้ย มะเขือครับตก
มะเขือก็อย่างมะเขือเทศ มาครับทุกคนมากินด้วยกันครับ ลำๆเลยครับวันนี้ อากาศก็เย็นๆสบายๆนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงป่ายนะครับทุกคน
โอ้ยไม่ใช่3:25
ว่าจะ 3 โมงต่อไหน
3:25
25เนาะ
เวลา
ว่าจะทำคลิปตั้งแต่10
ใจ
โมงหรือ11 โมงนะครับแต่ว่าผมว่างครับ ติดธุระนิดหน่อยครับครับผม ไปครับทุกคน กำนี่แดทุกคนนะครับ กำ กันว่า
ทำไม
กำ อกโยก ไปครับ มา
เหมาะเฮ็ดแซ่บ
ลมเย็นหน่อยวันนี้เนาะ
แม่น
เป็นสถานที่วันนี้อาจจะห่มๆหน่อยนะครับ
ได้
อาจจะเป็นห้างไข่บ่ฮะผมก็มาทายไปเลยย่านะทุกคน
หักไปครับ
ไปครับโอ้ย
โอ้ยโทษ ไม่ใจ
เชียส ก็พักนะครับปึ้งๆฮะ
เออเสร็จเลยอร่อย
ก็จะเหมาะนะ คน ก็ว่าผมกินร้อนหน้าเราตามก็ผมได้แล้วนะครับ ทุกคนเอามากินด้วยกันแล้ว ว่าเข้ามาในกล้องแล้วทุกคน พูดมาครับ โอ้ เพชรแต่หมดเนาะ คลิปแล้วกับเพชรคลิปก่อนกับเพชรคลิปนี้เพชรเหมาะ
เลือด
แต่ก็ยากกินนะครับทุกคนเพราะมักเพชรครับ
เลือดอร่อยเนี่ย ตะกี้กินเลือดอร่อย
เลือดอย่างนี่
เลือดหมูเลือด
เลือดหมูเลือดอย่าง
เลือดยังวะ
เลือดงัวครับ อุเรนครับทุกคน ไปครับ พอกระดูกครับผม เล็กเล่นนะ
เอาเลยเอางับ ตั้งใจหน่อย
ตากล้องกินด้วยกันนะครับ กินเนาะ แหมตากล้องยิ้มมาเนาะ ยิ้มละยิ้มละ
เอาล่ะแต่ต้อง
ตากล้องยากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
นะ เดี๋ยวก่อนดู
เดี๋ยวตากล้องซับเปลี่ยนเนาะ โอ้โหเป็นนี่เพชร เมนูน้ำเงี้ยวน่าจะเป็นเมนูที่กินมันที่สุดแล้วครับ
กินแล้ว กิน
ไปครับแดดส่องฮะโอ้ รับหูรับตามันกะ มาเดี๋ยวกล้องรับมาเสร็จแล้วครับ
อ่ะเข้ามา
ครับเป็นตากล้องนะ
สลับแค่ทีมจับมืออ่ะ
โอ้
มาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ ตากล้องที่สุดรอครับ
โอ้
แต่เป็นนุ่มเกาหลีกับว่าซีรีส์เกาหลีหรือเป็นโอปโปโอปป้าเนี่ยก็สู้คนนี้มาได้นะครับ
หน้าตาอบๆเนาะ
เอออบ
หมูแล้วนะหยอกกันนี่
โยกอย่างเดียวเนาะ ไป
เอาเลยหยอกเลยหัวเพชร
โยก ไปแล้ว ผมจะอู้ภาษากลางหรือภาษาเหนือ ผมว่าอู้ภาษาเหนือดีกว่าเนาะเพราะว่าจะคือผมอู้ภาษากลางมันก็จะอู้แป๊ดแป๊ดปะเล็ดไปมาไปมานะครับเนาะ เพราะว่า อู้ไทยปะเล็ดเมืองนะครับ
พ่อเป็นคนเมืองแม่เป็นคนเมืองอู้กลางเลยเลย
เออเนาะ ไปอู้กลางไม่ได้จะได้ไปแจกคนเหนือแต่วะอีก เอาห้องไว้เหรอ ตอนอู้ข้าวเหนียวเนาะคนเมืองแต่เนาะข้าวเหนียวอีกวะเนาะต้องอู้ข้าวนึ่งกันเนาะเออ
เช็ดแมน
yes เช็ดตลอดอะ อยากจะเป็นฝรั่งขนาดนั้น แต่ผมได้เป็นนะ
โอ้เดี๋ยว
ไปครับ
ตะเกียบเนาะจ้อนเนาะ <coughs> นี่ซ่อม
อันนี้ส้ม
ก็เหมือนคนมีคู่อะอยู่คนเดียวเอ้ย้
โอ ยโดดเดียวเดียวได้หมอ คำคมนี่กี่บาทนี่
สาวเนาะ
ยาวนะ ไปครับ
ลองซ่อมก่อน ลองซ่อม
เนาะต้องคน เหมือนเดิมครับพอวิวด้านหลังครับเข้าก้นครับ
ลมแห้ง
ไม่ได้ไปถึงเวลาเกี่ยวแล้วก็หา
ยัง
ยังเดี๋ยวเนาะ อาจจะแบบเหมือนเนี่ยแหละได้เกี่ยวอะ โอ้ลมเย็นเนาะ หน้าแบบนี้มั้งเนาะ
ท้องเสียน้ำมันต้อง
ท้องเสียเนาะ ไปครับทุกคน เหมาะขนาด เหมาะขนาดนัก ร้านนี้ซื้อประจำ สมัยน้อยแล้ว แต่ก็ไม่ได้ไปครับเถอะ ก็เลยไปเห็นวันนี้
ตึงล้ำยังเก่าแล้วเนาะ
ถึงล้ำยังเก่าแล้ว มันก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ ไปครับ มาแล้วก่อนมาเลยก่อน นี่มียุงเนาะ คลิปก่อนคลิปแล้วก็มียุงตบยุงกัน คลิปนี้มีอาจจะสูญพันธุ์ ก็มาถึงเวลาเดี๋ยวหัวจะได้หัว
คนงาม เป็นว่าคนงามอยู่เต็มแม่เหมาะอ่ะ
ไม่เหมาะจะได้
แล้วตัวร้องมีแฟนล่ะ
ได้อยู่ไหนของผมเนี่ยเนาะ น่า ตากล้อง จะได้ครับ
เพชรกาพอหน้าพอตากา
ยากกะ
เพชรกาด้ะ
เพชรครับเพชร
ชนครับ
เช็ดแมน
มีอย่างล้ำนี่นะครับกับบวกกับบรรยากาศที่นะทุกคน ข้างเก้าไผ่ด้วยเนาะ กลางตุ้งบิวครับบนภูเขาครับปุ้น
โอเค
พูดให้จะเป็นดอยล้านหรือว่าดอยจ้างมาครับ สวยงามครับทุกคน คลิปนี้อู้ย่อยไปหน่อยนะ
กระดูกนี่
กระดูกเนาะ
ลองพอเหรอ
ลองกันหรอเป็นจะได้
ลองพอเหรอ พอเหรอ พอเหรอ
เอากระดูกไป
ลอง
ลองกระดูกกัน
พอเหรอ
ไปครับ กำ108เหมือนเดิม
เก้าป๊อก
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 ฟินก่อน
ห้องว่าอย่างไร
ต้นเหือบ
ต้น
ว่าจะเป็นผักสลัดเนาะ ไปครับป้อนมาป้อนคนดูอ้ามอ้ามอ้าม
กลัวเพชรว่ะ คนดูกลัวเพชร
คนดูมักเพชรนะ
แม่
คนดูก็มักเพชรมักเพชรอย่างเงี้ย ผมอยากอู้กลางนะภาษากลางอะ แต่ผมอู้ไปผมก็กลัวไปแลกนะมั้งอู้เหนือนะดีแล้วเป็นคนเหนือ ไปครับทุกคนมากินด้วยกันครับ กินว่าจะหมดละจวน นี่แล้วน้ำห้องหน้าเนี่ยน่ะ โทษไปเอาน้ำห้องมาเหรอ
ป่ะ
เอาน้ำห้องนั่นมาครับ เดี๋ยวกินน้ำห้องนะอูเล่นอูเล่นอูเล่น <laughs> อูเล่นอูเล่น
คนนี้นะ
ได้โง่นะพี่น้อง
คนนี้นะ หูอย่างเดียวเนาะ หูฟ้า
หูฟ้าเนาะ
มันใจอย่างไปหมดอ่ะ
อ๋อ โล่งหมดเนาะ
มาแก้วมาค้ำมาอย่างก็จ้างเติมเดียวนี่
โอ้กำเดียวเนาะ เกลี้ยงหมดเลยครับผมดู ล้ำมาแล้วนะ ล้ำหูอย่าล้ำจะได้มวยอ้วล้ำข้าวสาแปะจะได้คำมันล้ำอ่ะ
ล้ำอีกอ่ะ
ล้ำจี้ก็หา ลำวงอ่ะเดี๋ยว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 ไอ้ก่อน ดูบรรยากาศนะครับทุกคน ลมเย็นฉุยๆครับ อีกทางที่นี่อู้ย่อยไปหน่อยเนาะ ครับทุกคน สำหรับขนมจีนน้ำเงี้ยววันนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับเผ็ดนะครับต้องไปกินหน้าก่อนครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนครับเพราะว่าตอนนี้เผ็ดขนาดครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะทุกคนว่าคลิปหน้าจะหาเมนูอย่างมากินให้คนดูพอนะครับก็รอติดตามได้เลยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วทุกคนไหวแล้วเผ็ดครับ